สวัสดีค่ะพบกับรายการขยมตรมกนวยรีพอร์ตพบกับดิฉันนางสาวสพิชาดาอัครบดีศรีปรตุม,มาและดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพาณิชไปติดตามวัวเขาที่น่าสนใจกันเลยค่ะพบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมะหลังโรงเรียนถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาข่าขมขืนไม่ลงน้องลิงใส่ปิกินีไปไล่วควายกับแม่เจอควายขวิดตายเกิดเหตุสลดปลาดุกสำเมื่อกี้กันตายคาดจมน้ำตาย เด็กนักเรียนกระเทยไปช่วยแม่ขุดปูเจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงูขอขอบคุณน้ำนมตรามะลิปิไม่ใหญ่ไม่ต้องกินขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึงขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีที่ทําตั้งแต่หัวยันไอฮีขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออยขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง ขอขอบคุณค่ะและท่านสามารถติดตามเราได้ที่ www.kanui.kaor.top.trai.com no สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ